อันนี้เป็นรีวิวสั้นนะครับ เกี่ยวกับมีดพับของผมเองนะครับ ก็คือ Sanrenmu 7071 นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้มีขายแล้วนะครับผม ตัวนี้ต้องเรียกว่าถือว่าค่อนข้างคมในระดับหนึ่งเลยนะครับ เวลาที่ผมใช้งานหรืออะไรทำนองเนี้ย ก็ความคมนะครับ ผมไม่แน่ใจสเปคใบมัน คือลืมสเปคใบไปแล้ว และที่ใบมีดก็ไม่มีบอกด้วยนะครับ ตัวนี้ไม่รู้ใครอ่านเป็นช่วยผมด้วยนะ เพราะว่าผมลืมสเปคใบมีดจริง ปกติท่องไว้ไม่แน่ใจเป็น 8CR หรือเปล่านะ คือตัวนี้ discontinue ไปนานแล้วนะครับผมจากค่าย Sanrenmu เป็นใบแบบทันโตะนะครับ จริงๆผมโดนไอ้นี่หลอกเว้ย ผมนึกว่ามันแบบ คือผมมาเพิ่งเข้ามาวงการมีดอะไม่กี่ปี แล้วเข้าใจว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันน่าจะเหมือนเอเมอร์สัน ก็คือแบบพวก CQC 7K อะไรทำนองเนี้ย ก็นึกว่า มันน่าจะทำงานเหมือนกันอะไรทำนองนี้ก็คือแบบเกี่ยวกับกางเกงแล้วก็เปิดได้ แต่คือลืมไปว่ามันไม่ใช่เอเมอร์สันไง ก็คือเกี่ยวซะเต็มที่เลยกางเกงเกือบขาดนะครับ ตัวนี้นะครับก็ขนาดจะประมาณ Convoy T8 นะครับเนี่ยเล็กมาก คือพูดง่ายว่า 2 อันเนี้ยคือคู่หูดูโอนะครับ ก็คือเป็นคู่หูดูโอที่ใช้แบบทำงานได้จริงๆ แล้วก็มีขนาดเล็กนะครับ ตัวนี้ผมชอบเพราะว่าเรื่องด้ามแล้วกัน ผมพูดถึงด้ามก่อนนะ ด้ามผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ คือจริงๆถ้าเป็นสีแบบ flat dark earth เหมือนกับตัวสีตรงเนี้ยจะดีมาก แต่นี่เขามีลวดลาย มันก็เลยให้ความรู้สึกที่ว่าแบบมันก็ดูโมเดิร์นดีนะ แต่คือในส่วนตัวถ้าไม่มีเลยดีกว่า ในส่วนตัวผมนะ คือถ้าไม่มีเลยมันก็น่าจะดีกว่า แต่อาจจะทำมาเพื่อแบบการกิฟจับอะไรประมาณนี้นะครับ อุ๊ย เกือบต้องใหม่ก่อน fail เมื่อกี้ fail นะครับ ลักษณะของเขานะครับเป็นทันโตะ drop point นะครับ ซึ่งค่อนข้างสวยนะ แล้วก็มี jimping ตรงนี้นิดนึง เวลาจับก็ค่อนข้างอยู่มือ แต่เรื่องความคมเนี่ย ถือว่าใช้ได้ คือผมใช้ นี่มีใบเสร็จอยู่ใกล้ๆพอดี เดี๋ยวลองดูกันนะครับ เอาเฉือนๆเลย อุ๊ยเชี่ยโดนกระเป๋าว่ะ นี่เห็นไหมคมมาก ถือว่าค่อนข้างคมนะ คือ ไม่รู้เมื่อกี้เข้ากระเป๋าหรือเปล่า เนี่ย ถือว่าคมในระดับหนึ่ง ก็คือใช้งานได้ ไม่เป็นไรนะ เฮลิคอน ตัวนี้ก็คือถือว่าใช้ทำงานได้ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าจะส่งไปรับคมเพิ่ม ผมคิดว่าตลาดแถวบ้านน่าจะรับพังนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะส่งไปให้พี่ PP Knife Maker รับแทนนะครับ เพราะตัวนี้ถือว่าถามว่าเปิดยากไหม ไม่ยาก แต่ต้องฝึกในระดับหนึ่ง คือถ้านิ้วโป้งไม่เท่าไหร่นะครับ แต่นิ้วชี้จะเปิดยากมาก คือเมื่อก่อนที่ผมเล่นมีดกอล์ฟอ่ะ มันแบบเขาเรียกว่าไง มันเปิดได้เกือบทุกนิ้วอ่ะ นิ้วกลาง นิ้วชี้ได้ แต่ตัวเนี้ยนิ้วชี้จะค่อนข้างยาก แต่ก็พอได้อยู่นะ แต่ชอบใบมากเลย ใบเป็นทอมทันโตะ drop point ไม่แน่ใจว่าเป็นทันโตะป่ะ แต่มันเหมือนอะ มันดูเหมือนเป็นทันโตะนะครับ ตัวนี้ก็คือ ชอบนะครับ <coughs> ชอบตรงที่เป็นทันโตะแต่จริงๆด้ามเนี่ยอย่างที่ผมบอกคือตรงนี้มันน่าจะเป็น G10 ถ้าไม่มีลายอันนี้คือสวยเลยนะแต่มันมี ก็เดี๋ยวผมลองแบบถมดำก่อนนะครับ นี่เห็นไหมมันเป็นสีน้ำเงินอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น G10 หรือพลาสติกนะเพราะสเปคมัน หาอ่านยากแล้วแต่ในเรื่อง การเปิดหรือการปิดอะไรค่อนข้างง่ายนะครับ ปิดได้ด้วยมือเดียวนะครับ เปิดนิ้วชี้ โอ้โหเนี่ยเห็นไหมบอกแล้ว เปิดนิ้วชี้นะครับก็ใช้นิ้วโป้งดัน ก็ถือว่าเปิดปิดง่ายนะแล้วความคมก็ถือว่า ใช้ได้นะครับใช้ได้ ก็คือเป็นมีดที่กึ่งสะสมแล้วก็ใช้งานด้วยเหมือนกัน คือผมรอ มีดแลนมาส่งอยู่ถ้ามีดแลนมาส่งก็คือจะใช้ แลนเป็นหลักเลยนะครับก็คือใช้เป็นหลักไปเลยนะครับตัวนั้น คือถ้าเป็นแลนเนี่ยก็คือกล้าใช้อยู่แล้วแหละนะครับเพราะอย่างที่เรารู้กันว่าแลนเองเนี่ยก็ ลอกนะครับลอกดีไซน์ของKeith Reeve หรือก็คือ CRK ที่เรารู้จักกันแล้วก็ Cold Steel หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือทุกวันนี้แลนก็ยังลอกอยู่แต่น้อยลงนะครับ ถามว่าตัวนี้ลอกไหมผมก็ไม่รู้ครับว่าเขาลอกรุ่นอะไรมาแต่เชื่อว่าน่าจะ เป็นแรงบันดาลใจนะครับ ส่วนในเรื่องของราคาเนี่ยอันนี้ตอบไม่ได้ครับเพราะผมประมูลมาก็ประมาณ400กว่าบาทนะครับแต่ถามว่าคุ้มค่าไหมในแง่การใช้งานก็ ค่อนข้างคุ้มนะคือผมใช้มาสักพักนึงแล้วก็ถือว่า โอเคเลยนะครับ ถ้าสังเกตดีๆหลังๆผมไม่ใช้ Timberline แล้วผมก็จะใช้เป็น Utility นะครับแล้วก็ตัวนี้ โอเคก็จบคลิปการรีวิวSanrenmu แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ